น้องแซมอยากได้เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสักสองสามชุดนะคะ ก็เลยพากันมาที่ห้างนี้ค่ะ ไทรทันมอลล์ ที่เมืองชัยปุระนะคะ ที่เมืองนี้ก็มีอยู่หลายห้างเหมือนกัน ไม่ใช่มีห้างนี้ห้างเดียวนะคะ หลายคนถามว่าอยากเห็นห้างสรรพสินค้าที่อินเดียจังเลย ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก็คล้ายๆกันนะคะ ชั้นบนก็เป็นโรงหนัง แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เดี๋ยวเราจะไปซื้อของในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วค่อยมานั่งพักดื่มกาแฟแถวๆนี้แหละ ซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาชื่อ ดีมาร์ท นะคะ วันนี้ที่มาไม่ใช่วันอาทิตย์ คนก็เลยมีแค่นี้นะคะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์คนจะเยอะกว่านี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพวกของกิน ร้านกาแฟ โต๊ะนวด แล้วก็พวกของขบเคี้ยว มาในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เสื้อผ้าก็ราคาถูกอะค่ะ ตัวละสองร้อยอย่างเงี้ยก็แปดสิบบาท ซื้อเอาไปใส่เล่นๆ น้องแซมก็เลือกใหญ่เลย เอาตัวไหนดี นั่นมีทาบด้วยในแบบ เดี๋ยวปล่อยให้พ่อลูกเขาเลือกไปนะคะ เอาแค่มาชมว่าห้างในอินเดียหน้าตาเป็นยังไง ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ทั่วไป
Same ค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ก็เจ๊งไปเยอะ เพราะ dropship ออนไลน์ เพราะเดี๋ยวนี้คนส่วนมากมักจะชอบจิ้มซื้อสินค้าที่บ้านนะคะ ไม่ต้องออกมาเดินให้เหนื่อย ไม่ต้องหาที่จอดรถ จิ้มจิ้มเอา จ่ายเงินก็จ่ายออนไลน์ เดี๋ยวของก็มาส่งที่บ้าน ห้างก็เลยอยู่ยากนะคะ ออกจากนี่แล้ว น้องแซมไปขี่วัวกระทิงนะคะ นางเล็งไว้แล้ว แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ